สวัสดีค่ะ บ้านห้วยใหญ่หมู่ 12 ท่าเกษม อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะ อันนี้คือ ห้องทำงานของเราเนาะ อันนี้ห้องทำงานของเราเตียงของพ่อค่ะ เตียงของพ่อต่อยอดการทำงานของลูก ก็จะมีทำเล็บนะคะ อุปกรณ์เรานะคะ คุณขานี่ค่ะ อุปกรณ์เซ็ตทำเล็บเรา ยาทาเล็บเราไม่ได้วางนะคะ อันนี้ทำเล็บทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนะคะ เราดูแล อันนี้เซ็ต รูดรูด รูดรูดคำคำนวดนวด อันนี้จะเป็นเซตอย่างนี้นะคะ ก็จะมี oil กับ โลชั่นก็เป็นของเด็กเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ห่วงใยคุณลูกค้าเนาะสำหรับผู้ที่มีผิวบอบบาง บางคนก็จะแพ้ การลงยาหม่องอย่างเดียวบางทีมันก็เกิดการช้ำเนาะช้ำของเนื้อ เราก็เลยใช้ผสมผสานเนาะ รูดด้วย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีมะกรูดของเพื่อนบ้านเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะผ้าเช็ดตัวคุณลูกค้าผ้าห่มคุณลูกค้า อันนี้คือเซตของคุณลูกค้านะคะ อันนี้หลานช่วย ปูแล้วก็จัด บรรยากาศก็จะเป็นบ้านๆเนาะ บรรยากาศบ้านๆเดี่ยวๆ ก็จะประมาณนี้ก็จะมี ต้นอะไรตรงนั้นด้วย อันนี้รอคุณลูกค้าทำเล็บอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีคุณลูกค้ามา น้องบีครับ สวัสดีครับแฟนเพจก่อน สวัสดีครับแฟนเพจช่อง YouTube กรรักแสงสุขเนาะ ขอบคุณนะ อันนี้ป.6 แล้วนะ สู้ๆร่วมกันนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเซตมุมคุณลูกค้า เดี๋ยวเอาพัดลมมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้เราจะเป็นการเดินทางเนาะ เป็นเซเว่นปากทางท่าเกษมเข้าทับใหม่ โอ้ มีน้องก้าวเดินด้วย นี่มีกล้วยกล้วยเพื่อนบ้านเราอาจจะได้สิทธิ์คนละครึ่ง เพราะว่ามันมาฝั่งเรา ชะอม